ฝ่ายกิจการพลเรือนกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบเจ็ดได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานรวมบริจาคโลหิตเพื่อต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ให้แก่โรงพยาบาลเชียงคำตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาค่ะในช่วงที่คลังโลหิตสำรองนั้นกำลังขาดแคลนด้วยเป้าหมายในการเสริมคลังโลหิตให้เพียงพอสำหรับใช้รักษาผู้ป่วยค่ะโดยในครั้งนี้สามารถรวบรวมปริมาณโลหิตได้ สองพันห้าร้อย ซีซี ส่งมอบให้กับโรงพยาบาลเชียงคำเก็บไว้สำรองช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการใช้โลหิตรักษาอย่างเร่งด่วนและสามารถรักษาต่อชีวิตผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงทีค่ะถือเป็นอีกหนึ่งในภารกิจที่สำคัญที่กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบเจ็ดปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะนอกเหนือจากภารกิจอื่นๆด้านความมั่นคงแล้วอันเป็นการช่วยปลูกฝังจิตสำนึกแห่งความเสียสละความมีน้ำใจและความสามัคคีในหมู่กำลังพลซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการเสริมสร้างสังคมไทยให้เข้มแข็งและเกื้อกูลกันอย่างยั่งยืนค่ะ